สวัสดีครับ
สวัสดีครับเรียนคุณครูที่เคารพและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน วันนี้กลุ่มผมจะมานำเสนอเรื่อง ภูมิภาคเอเชียกลางครับ รายชื่อสมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ครับ สวัสดีครับ ผมเด็กชายกิติยาเทเกียวเลขที่หกมสองสามครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายที่ธนันเดชทองเลขที่เจ็ดครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายเด็กชายมีเลขที่เก้าครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายเดชเวชวงศ์สอนสกุลเลขที่สี่ครับ แล้วสุรชีพ แซ่หลีเลขที่สิบเก้าครับ
สวัสดีครับผมเด็กชาย
สวัสดีครับผมเด็กชายจิรายุบัวแก้วเลขที่สิบห้า
มาทำไม
ที่ตั้งภูมิศาสตร์ ของเอเชียกลาง ซึ่งประกอบด้วยพื้นที่กว้างใหญ่ ทะเลทราย ทุ่งหญ้าสเตปป์ และเทือกเขา มีอิทธิพลอย่างมากต่อการตั้งถิ่นฐานและพัฒนาการของประชากร ภูมิประเทศที่แล้งแล้วที่แล้งแล้ว และ ทุรกันดารทำให้ผู้คนส่วนใหญ่ต้องพึ่งพาการเลี้ยงสัตว์และการค้ามากกว่าการเกษตร นอกจากนี้ การที่เอเชียกลางเป็นทางผ่านของเส้นทางการค้าสำคัญ เช่น เส้นทางสายไหม ก็มีส่วนในการสร้างความหลากหลายทางวัฒนธรรม และส่งเสริมการแลกเปลี่ยนทางเศรษฐกิจ
พัฒนาการด้านการเมืองการปกครองของเอเชียกลาง หลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียตเป็นการเปลี่ยนแปลงจากระบบคอมมิวนิสต์ แบบรวมศูนย์ไปสู่การปกครองในรูปแบบต่างๆ ส่วนใหญ่เป็นสถาน สถานที่สถานรัฐ รัฐรัฐ ที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุขแม้จะมีการประกาศเอกราช และเปลี่ยนแปลงไปสู่ระบบเศรษฐกิจ แบบเสรีนิยม แต่การเปลี่ยนแปลงในภูมิภาคนี้เป็นไปอย่างล่าช้า เนื่องจากระบบเก่าที่ฝังลึกมานานยังคงมีอิทธิพลอยู่
การพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจพัฒนาการ พัฒนาทางด้าน เศรษฐกิจของเอเชียกลางมีความหลากหลายและได้รับอิทธิพลมาจากปัจจัยทางภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ และการเมืองหลังจากการล่มสลายของ สหภาพโซเวียตในที่สุดเอเชียกลางได้เปลี่ยนผ่าน จาก จาก เศรษฐกิจแบบเสรีนิยมมาสู่ระบบเศรษฐกิจ แบบ
อ่า
ตะวันออก อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงนี้ต้องเผชิญกับความท้าทายหลายประการ เช่นการคลี่
คนต่อไปเลยครับ
การคลี่คลายทรัพยากรธรรมชาติ
เขา
พัฒนาทางด้านสังคม พัฒนาทางด้านสังคม ในเอเชียกลางมีความซับซ้อนและหลากหลาย เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง การปกครอง และการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในภูมิภาคนี้หลังจากการล่มสลายของสหภาพสหภาพโซเวียต ดินแดนต่างๆในเอเชียกลางได้แยกตัวออกมาเป็นประเทศเอกราชทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างทางสังคม วัฒนธรรม และการเมือง
ภาคผนวกประเทศในเอเชียกลางที่ได้รับการยอมรับโดยทั่วไป ได้แก่ คาซัคสถาน คีร์กีซสถาน ตาจิกิสถาน เติร์กเมนิสถาน และอุซเบกิสถาน อ่า
ผมผมจะขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ